วันนี้พบกับทะเลระยองนะครับ มาดูกันครับผม มาเที่ยวที่ท่องเที่ยวครับ โอ้โห นี่นะฮะ โอ้โห คนเยอะมากครับวันนี้ฮะ ณ ตอนนี้ฮะ บรรยากาศสุดยอดเลยครับผม ดูนะฮะ บรรยากาศของเย็นนี้นะฮะ ร้านอาหารนะครับ นะฮะ คลื่นกระทบทราย โอ้ มีเสียงคลื่นนะฮะ มาแล้ว คลื่น นะฮะ คลื่นลูกต่อไป เอ้ย มาแล้วฮะ เอ้ย มาแล้วฮะ นี่นะฮะ เรียกว่าคลื่นกระทบทราย มาฮะ มาเรื่อยๆ ฮะ เนี่ยกระทบแล้วก็นี่ฮะ โอ้ย งามแต๊ๆ นะเจ้า เนี่ยฮะ